สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงภาษาโปรแกรมที่กำลังมาแรงสุดๆ ในตอนนี้เนี่ย ชื่อของ Rust ต้องโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ แน่นอนครับ เอ๊ะแล้วมันมีดีอะไรกันนะ ทำไมบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ถึงต้องหันมาสนใจกันขนาดนี้ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า Rust มันเจ๋งยังไงเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูปัญหาคลาสสิกอย่างหนึ่งก่อนครับ เป็นปัญหาที่นักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยเจอมาตลอดเลย มันคือการต้องเลือกระหว่างสองอย่าง ที่ปกติแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้เลย ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องเลือกภาษาโปรแกรมเหมือนเลือกรถสักคัน ทางเลือกแรกเนี่ย โอ้โห เหมือนได้รถแข่ง F1 เลยครับ เร็วปรื๊ดแรงสุดขั้ว แต่มันก็ควบคุมยากมาก แล้วก็มีโอกาสเกิดบั๊กหรือถ้าเปรียบเทียบก็คือเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ง่ายมาก อันนี้ก็คือโลกของภาษาอย่าง C++ ครับ ส่วนอีกทางเลือกหนึ่งก็เหมือนรถครอบครัว ปลอดภัยหายห่วง มีระบบ safety เต็มไปหมด แต่ก็นั่นแหละครับ มันอาจจะไม่ได้เร็วทันใจเท่าไหร่ อันนี้ก็คือพวกภาษาอย่าง Python หรือ Java ที่ผ่านมาเนี่ยนักพัฒนาก็ต้องเลือกแบบนี้ตลอดครับ จะเอาเร็วหรือจะเอาปลอดภัย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนบอกว่าเรามีภาษาที่ให้สมรรถนะระดับรถแข่ง F1 แต่มาพร้อมกับความปลอดภัยของรถครอบครัวล่ะครับ ฟังดูดีเกินจริงใช่ไหมครับ แต่นั่นแหละครับคือจุดที่ Rust ก้าวเข้ามา Rust เนี่ยคือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยครับ มันให้ความเร็วที่ทัดเทียมกับ C++ เลยนะ แต่มันการันตีเรื่องความปลอดภัยของหน่วยความจำให้ด้วย และจุดที่มันเจ๋งสุดๆ เลยก็คือ มันทำทั้งหมดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า garbage collector ครับ ไอ้เจ้า garbage collector เนี่ย ปกติมันจะคอยเคลียร์ memory ที่ไม่ใช้แล้ว ซึ่งมันก็สะดวกดีนะ แต่มันก็ทำให้โปรแกรมช้าลงไปนิดนึง แต่ Rust ฉลาดกว่านั้นครับ มันจัดการเรื่องพวกนี้ให้จบตั้งแต่ตอนที่เรา compile โปรแกรมเลย ผลลัพธ์ก็คือเราได้ทั้งความเร็วแบบเต็มสปีด ความปลอดภัยแบบเต็มร้อยเลยครับ เอาละครับ พอจะเห็นภาพคอนเซปต์ของมันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ย พลังของ Rust มันถูกเอาไปใช้ทำอะไรที่มันว้าวๆบ้าง คำถามคือ Rust มันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง คำตอบคือ โอ้โห เยอะมากครับ คือมันครอบคลุมตั้งแต่ระบบหลังบ้านของเว็บใหญ่ ๆ ที่เราใช้กันทุกวัน ไปจนถึงอุปกรณ์ IoT จิ๋วๆ ที่อยู่รอบตัวเราเลยครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเด็ด ๆ กัน อย่างแรกเลยคือเรื่องของ Back-end Development ครับ หรือก็คือระบบหลังบ้านของเว็บกับแอปต่างๆ Rust นี่เหมาะมากเลยนะครับสำหรับการสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องรับมือกับคนเข้าใช้งานพร้อมกันทีละเยอะๆ แบบมหาศาลเลย มันทั้งเร็ว ทั้งเสถียรไม่ล่มง่ายๆ ซึ่งถ้าใครเป็นนักพัฒนาเนี่ยจะรู้ว่าเฟรมเวิร์กอย่าง Actix หรือ Axum เนี่ยมันช่วยให้การสร้างของพวกนี้ด้วย Rust ง่ายขึ้นเยอะเลย
ต่อไปคือพวกเครื่องมือที่ใช้กันใน Command Line หรือที่เรียกสั้นๆว่า CLI Tools สำหรับคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย Rust ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะ ในการสร้างเครื่องมือพวกนี้ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าโปรแกรมที่เขียนด้วย Rust มันเร็วมาก เร็วแบบสุดๆเลย แล้วก็ทำงานได้แบบเดี่ยวๆ ไม่ต้องติดตั้งอะไรวุ่นวาย ยกตัวอย่างง่ายๆเลยมีเครื่องมือหนึ่งชื่อ ripgrep เอาไว้ค้นหาข้อความในไฟล์ ซึ่งมันทำงานได้เร็วกว่าเครื่องมือแบบเดียวกันที่ใช้กันมานานแล้ว เร็วกว่าแบบคนละเรื่องเลยครับ เนี่ยแหละครับ พลังของ Rust แล้วมันไม่ได้จบแค่ในคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่นะครับ Rust เนี่ยมันไปได้ไกลถึงพวกอุปกรณ์สมองกลฝังตัว หรือพวก IoT เล็กๆ รอบตัวเราเลย จำเรื่อง garbage collector ที่เราคุยกันตอนแรกได้ไหมครับ เพราะว่า Rust ไม่มีเจ้านี่แหละ มันเลยทำงานบนอุปกรณ์ที่มีทรัพยากรน้อยๆ ได้ดีสุดๆ เลย มันให้feel เหมือนเขียนภาษา C ที่ควบคุมฮาร์ดแวร์ได้เต็มที่ แต่ปลอดภัยกว่ากันคนละโลกเลยครับ มาถึงอีกเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับ นี่อาจจะเป็นอนาคตของเว็บเลยก็ได้ นั่นก็คือ Web Assembly หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า WASM แล้ว Rust เนี่ยถือเป็นภาษาตัวท็อปเลยนะในการสร้าง WASM พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนเราสามารถเอาโปรแกรมที่ทำงานหนักๆ มายัดให้มันรันบนเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย แล้วยังเร็วมากๆด้วย ลองจินตนาการถึงโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ หรือเกมกราฟิกโหดๆที่รันบน Chrome หรือ Firefox ได้แบบเลื่อนๆเลย นั่นแหละครับ คือโลกที่ Rust กับ WASM กำลังสร้างขึ้นมา ยังไม่หมดครับ แม้แต่ในโลกของบล็อกเชนและ Web3 ที่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลย Rust ก็กลายเป็นภาษาขวัญใจของนักพัฒนาในวงการนี้ไปแล้ว ก็เพราะว่าความน่าเชื่อถือของมันเนี่ยแหละครับ ที่มันการันตีความปลอดภัยให้ตั้งแต่ต้น มันช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดบั๊กที่อาจจะสร้างความเสียหายเป็นล้านๆได้เลย ทีนี้อาจจะมีคนคิดว่า เออ มันก็คงมีแค่กลุ่มนักพัฒนาอินดี้หรือเปล่าที่ใช้กัน ต้องบอกว่าไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าตอนนี้บรรดาพี่เบิ้มในวงการเทคเขาก็เอา Rust ไปใช้ในระบบส่วนที่สำคัญมากๆ ส่วนที่เป็นหัวใจของบริษัทเลยด้วยซ้ำ แล้วมีใครบ้างน่ะเหรอครับ มาดูกันเลย เริ่มจาก Amazon Web Services หรือ AWS เขาใช้ Rust ในบริการหลักๆ ของเขาเลยนะ อย่างพวก Lambda หรือ EC2 ต่อมา Microsoft ครับกำลังทยอยเขียนส่วนประกอบสำคัญสำคัญของ Windows ใหม่ด้วย Rust เลยนะ เพื่ออะไรน่ะเหรอครับ ก็เพื่อความปลอดภัยไงครับ Google ก็ไม่น้อยหน้าครับ ใช้ Rust ทั้งในระบบ Android และโปรเจกต์สำคัญอื่นๆเพียบเลย และสุดท้าย Cloudflare บริษัทที่จัดการทราฟฟิกอินเทอร์เน็ตมหาศาลทั่วโลก ก็ใช้ Rust เป็นหัวใจหลักของระบบ คือการที่บริษัทระดับนี้เขาเอา Rust ไปใช้กับของสำคัญขนาดนี้ มันเป็นการการันตีได้อย่างดีเลยครับว่าภาษาเนี้ยมันของจริง ไม่ใช่ของเล่น โอเคครับ ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยก็น่าจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะแล้วนะครับว่าทำไม Rust ถึงได้กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงขนาดนี้ เรามาสรุปหัวใจสำคัญของมันกันอีกสักรอบดีกว่าครับ คือไม่ว่าโจทย์ของเราจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการความเร็วแบบดิบๆ แบบที่ทัดเทียมกับ C++ Rust จัดให้ได้ ถ้าเราต้องการความเสถียร ความน่าเชื่อถือแบบสุดๆ ที่บั๊กเกี่ยวกับ Memory ต้องเป็นศูนย์ Rust ก็การันตีให้ได้จากตัว Compiler ของมันเลย หรือถ้าเราอยากจะสร้างเว็บแอปพลิเคชันยุคใหม่ที่ทำงานเร็วปรื๊ดบนเบราว์เซอร์ Rust ก็มี WebAssembly เป็นคำตอบ จะเห็นว่ามันเหมือนเป็นภาษาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาของโลกซอฟต์แวร์ยุคปัจจุบันโดยเฉพาะเลยจริง ๆ ครับ ดังนั้นถ้าจะบอกว่า Rust กำลังเปิดศักราชใหม่ของการเขียนซอฟต์แวร์ ก็คงจะไม่เกินจริงไปนัก เป็นยุคที่เราไม่ต้องทนกับทางเลือกที่น่าอึดอัด ระหว่างความเร็วกับความปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ ด้วยศักยภาพทั้งหมดที่มันมี Rust จะก้าวขึ้นมาเป็นภาษาหลักแห่งอนาคตได้หรือเปล่า แน่นอนว่าคงมีแค่เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบเราได้ แต่ที่แน่ ๆ เลยก็คือ ในตอนนี้มันคือหนึ่งในเทคโนโลยีที่ร้อนแรงและน่าจับตามองมากที่สุดในวงการอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ